ร้อยแล้วนู่นยังไปมาอยู่เลยเอาเอาต่อไปมาแล้วน้องไรต่อไปต่อไปต่อไปมาตรงตรงน้องไรน้องไรเอาเอาสู้นี่สู้นี่น้องไรกำลังใจต่อไปต่อไปน้องไรไปต่อไปกำลังใจน้องไรน้องไรต่อไปเอาเลยต่อไปต่อไปต่อไปน้องไรน้องไรน้องไรต่อไปน้องไรต่อไปเอาเอาต่อไปน้องไรต่อไปยิ้มเลยน้องไรน้องไรต่อไปต่อไปน้องไรต่อไปเฮ้ยต่อไปต่อไปแล้วน้องไร
ทีมข้องก่อไฟนะคะอยู่ในรองเข้าเส้นชัยค่ะ
จ้า
ก็เป็นการแข่งขันแบบนะครับ
ไปที่น้ำมันเราอยู่ข้างหน้าเป็นไม่ไป
ข้างหน้าพายครับด้านหลังเป็นคน
ค่ะต่อไปเป็นกลุ่มที่สามนะคะ
บอดนะครับบอดหมายถึงว่าปิดตานะครับ
ทีมซ่ารีบุตร
ก็สนุกดีนะครับกับที่นครนครศรีธรรมราชนะครับกิจกรรมแข่งนี้
สู้ผู้หญิงใหญ่ค่ะ
ก็จะเห็นว่าประชาชนเยอะแยะนะครับ
ในรองน้ำสีแดงขอบคุณ ประธานชุมชนค่ะ
ซาลีบุตรนะครับของตัดทีมมุมปาตี้นะเมื่อ
ทีมทีมมุมปอมซ่า
นะครับมีหลายทีมในการแข่งขันนะครับ
รอ ครบแล้วใส่แหวนเรียบร้อยเช็คแหวนเรียบร้อย ระวัง เอ้ามาแล้วไปซาลีบุตรสีตรงซาลีบุตรมุมปองน้ำมุมปองน้ำซาลีบุตรซาลีบุตรมุมปองมุมปองแทงเข้าไปมุมปองแทงซาลีบุตรแทงมุมปองซาลีบุตรมุมปองซาลีบุตรซาลีบุตรมุมปองมุมปองมุมปองซาลีบุตรซาลีบุตรซาลีบุตรมุมปองแทงมุมปองแทงซาลีบุตรมุมปองมุมปองซาลีบุตรไปเลยล้างเลยเดียวซาลีบุตรไปเดียวมุมเดียวมุมปองมุมปองมุมปองซาลีบุตรซาลีมุมปอ
ชนขอบนะครับชนขอบ
ทีมมุมปอมนะคะอยู่ในรองน้ำที่หนึ่ง
ง
ทีมสุดท้ายก็มี
และในรองน้ำที่น้ำเงินค่ะทีมมุมปอมซ่องค่ะ
สภาเด็กนะครับสุดท้ายนะครับแข่งขันกัน
ทีมสภาเด็กและเยาวชนทีมสภาเด็กและเยาวชนสวัสดีค่ะ
ก็ทีมทีมสภาเด็กกับเยาวชนนะครับอีกเยาวชน แข่งขันกันนะครับ
อ่านี่สบายเล็กนะครับ
ทีมมุมปอมซ่องสวัสดีค่ะ
อ่าน้องแท็กแหวนมาอย่างนี้ เอา เอาหัวตรงนี้แต่หัวตรงนี้ เอากล้องกล้องหมุนกล้องไม่หัวตรงนี้ ระวัง ไปแล้วสบายเด็กเอาหมุนกองไปเบาๆสบายเด็กแทงเข้ามาหมุนกองไปเลยหมุนกองไปเลยหมุนกองไปเลยสบายเด็กหมุนไปหมุนกองไปหมุนกองไปหมุนกองไปเลยสบายเด็กไป หมุนกองไปหมุนกอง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 สบายเด็กเอาหมุนกองสบายเด็กสบายเด็กหมุนกองเลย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 หมุนกองสบายเด็กสบายเด็กหมุนกองสบายเด็กหมุนกองหมุนกองสบายเด็กลาตา